สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับวันนี้ก็มีแบตสำรองตัวใหม่จากทาง Orsen มาแนะนำอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็มาในชื่อรุ่น E51 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ มันเป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุ 4,200 มิลลิแอมป์นะฮะขนาดตัวเล็กๆนะแล้วก็เป็นแบบมีสายในตัวแต่เป็นสาย Type C เส้นเดียวนะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดของตัวกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็กล่องก็มาในดีไซน์ Orsen แบบเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นเปิดด้านล่างหรือด้านบนแบบนี้เป็นกล่องฝาเปิดธรรมดานะครับขนาดบางๆเล็กๆนะครับตัวนี้ก็เป็นแบตแบบเป็นแบตกันตายนะฮะคือแบตมีความจุ 4,200 มิลลิแอมป์นะถ้าชาร์จแบบพวกโทรศัพท์เครื่องใหญ่ก็น่าจะไม่ถึงรอบนะครับแต่ว่า ขนาดมันเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานั่นเองนะครับ แบรนด์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปสินค้านะฮะก็จะมีรูปสินค้าว่ามีสายในตัวแบบนี้นะครับสีที่ผมได้มาวันนี้มีแต่สีดำนะครับตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือความสามารถในการชาร์จเร็วสูงสุดที่ 12 วัตต์นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กมากนะครับ super small นะครับสายในตัวเป็นสาย Type C แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับส่วนรายละเอียดสินค้านะถึงดึงออกมาก่อน โอเคชื่อรุ่นคือ E51 นะครับน้ำหนักประมาณ 93 กรัมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ภายในนะครับก็เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะความจุ 4,200 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ในส่วนของการจ่ายไฟนะ Output และ Input นะครับก็สามารถทำการจ่ายไฟได้แบบ Type C อย่างเดียวแต่ว่ามี 2 ช่องก็คือมีซ็อกเก็ตกับมีตัวสายในตัวนะครับจ่ายไฟเท่ากันนะครับโดยที่ ตัว Type C ที่เป็นสายในตัวเนี่ยจ่ายไฟสูงสุดที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับสำหรับ Type C port นะครับหรือว่าตัวช่อง Type C เนี่ยก็จะจ่ายไฟสูงสุดที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์เท่ากันนะครับก็ไม่ได้จ่ายในระบบ PD อะไรนะฮะจ่ายไฟแบบ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับจ่ายไฟสูงสุดที่ 12 วัตต์นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะ ในส่วนของช่องนะครับที่เอาไว้ชาร์จตัวมันเนี่ยก็จะมี 2 อันเหมือนกันก็คือใช้สายตัวนี้เอาไปเสียบกับ ตัวอะแดปเตอร์เลยก็ได้นะครับจ่ายไฟได้เร็วเท่ากันนะครับก็คือรับไฟที่ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะใช้สายหรือว่า ใช้ช่องนะครับก็ต้องถือว่าตัวนี้สเปคสำหรับการชาร์จก็เป็นสเปคธรรมดานะครับไม่ได้เป็นแบบ PD ชาร์จเร็วเลยแต่อย่างใดนะฮะ โอเคแกะกล่องมาเนี่ยเราจะได้อุปกรณ์แค่นี้เลยนะครับก็คือมีคู่มือ 1 อันแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่มาดูแบตเตอรี่ก่อนดีกว่านะครับแบตเตอรี่เนี่ย หน้ามันจะเป็นละไม้คล้าย Orsen รุ่นหนึ่งที่เป็นแบบ MagSafe นะฮะที่มันจะไม่มีสายในตัวแล้วก็เป็น MagSafe นะแต่ว่าตัวนี้ก็เหมือนเอาตัวนั้น มาทำให้มันมีสายในตัวนะแล้วก็ตัดระบบชาร์จแบบ wireless ตรงนี้ออกไปนะครับ ผิววัสดุเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะครับพิมพ์แบรนด์ไว้ตรงนี้ Orsen ผิวเป็นแบบด้านๆนั้นน่าจะเคลือบ PU มาคือไม่สะท้อนแสงเลยนะครับด้านบนก็เป็น serial number รวมถึงวันที่ผลิตต่างๆตัวแบตนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เขาก็ทำมาเป็นสีดำเงาๆนะครับกินรอยมือดีทีเดียวนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนี้รวมถึงเครื่องหมายมก.แล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมในประเทศอื่นๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีสายในตัวเห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาจะทำมาเป็นบ่าไปเลยนะครับดึงออกไม่ได้นะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ดึงออกมาเป็นสาย Type C แบบนี้ นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง Type C ทั้ง Input และ Output คือใช้ชาร์จตัวมันก็ได้ หรือจะเอาสายอะไรมาต่อเพื่อไปชาร์จก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของสายในตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นสาย Type C เส้นหนึ่งอย่างนี้นะ แล้วก็เวลาเก็บก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อทำเป็นแบบเหมือน lanyard ไว้ห้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราดึงสายออกมานะครับ มันก็จะเป็นทำการเหมือน operate แบตเตอรี่หนึ่งทีนะครับ ก็จะมีสถานะไฟอยู่ 4 จุดแบบนี้ นะครับ อันนี้มี 3 ขีดนะ แล้วก็เป็น 3.1 2 3 ตรงนี้สุดท้ายก็อีกช่องหนึ่งนะครับ เวลาใช้งานก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้มีสาย Type C ในตัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ที่ผลิตจำหน่ายมาก็มีแค่รุ่นสาย Type C ไม่มีสายรุ่นอื่นนะครับ ก็ตัวรายละเอียดแบตเตอรี่เนี่ยก็เท่านี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการชาร์จให้ดูนะครับโอเค ผมแปะให้ดูก่อน ในกรณีที่โทรศัพท์เราเป็น iPhone นะครับ หรือว่า เคสโทรศัพท์เรามีไอแบบแม่เหล็กกลมๆ จะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรองรับ MagSafe อะไรก็ได้นะ มันสามารถแปะได้นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีแม่เหล็กด้วย นะครับ คือด้านหลังตรงนี้มันเขาใส่แม่เหล็กมา แต่เขาไม่ได้ใส่ชุดแบบชาร์จมานะครับ ก็สามารถแปะเก็บไว้ได้ แต่ว่ามันไม่ชาร์จเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะไม่ชาร์จนะครับ วิธีเดียวที่จะทำการชาร์จได้ก็คือให้เราดึงสายสายเส้นนี้ออกมานะครับ เข้าใจว่าวิธีการใช้ของเขาคงอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็เอาสาย Type C ไปเสียบแบบนี้นะฮะ มันก็จะทำการชาร์จอย่างนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มันชาร์จอยู่นะ แบบนี้นะครับ ชาร์จอยู่ แล้วก็อารมณ์ว่าไม่มีที่เก็บก็มาแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่างนี้นะครับ ถ้าใช้มันจะเป็นท่าประมาณนี้ นะครับ ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนี้เราก็ซื้อเป็นแบต MagSafe ไปก็ได้ เพราะว่าจะมาแปะอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมีสายพลุงพลังด้วยนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาก็ออกแบบมาอย่างนี้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของรุ่น E51 นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่จากทาง Orsen นะครับ น่าจะ ทำมาอุดช่องโหว่แบตแบบที่เสียบตูดโดยตรงมั้งผมเข้าใจว่านะ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะไปทำดีไซน์ซ้ำใครว่าแบบ เป็นแบบแบตก้อนกลมๆที่มาเสียบด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทำเลยมีสายแล้วก็ใช้แปะเก็บเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ E51 นะครับ ก็ใช้ชาร์จชาร์จอะไรได้ปกติแหละนะครับ เวลา ชาร์จเสร็จก็เอาสายมาเก็บตรงนี้ นะครับ ก็เท่านี้เลยนะฮะสำหรับ E51 ทีนี้มาถึงส่วนสรุปกัน คือตอนนี้ผมมองว่า Product Line ของตัว Orsen เองนะครับ บางรุ่นเนี่ยก็ออกทางออกทะเลไปเหมือนกันนะ อย่างรุ่นนี้ในความคิดผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คือมันไม่ใช่มันไม่ดีนะฮะ แต่ผมมองว่า คือถ้าเกิดว่าท่าเนี้ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็น iPhone user แล้วกัน ถ้าผมจะซื้อแบตแบบนี้ผมก็ซื้อเป็นแบบที่มันเป็น MagSafe ไปเลยไหม เพราะว่าเวลาเราแปะเนี่ยเราก็สามารถชาร์จไปด้วยได้โดยที่ผมไม่ต้องเอาสายมาเสียบอีกทีในความคิดผมนะ หรือว่าถ้าผมเป็นแบบตระกูล Android user ต่างๆนะครับ ผมก็ซื้อรุ่นที่มันเป็นชาร์จไร้สายได้อยู่ดี เพราะว่าถ้าในกรณีที่เครื่องเราไม่รองรับไร้สายเนี่ยผมก็สามารถเอาสายตรงมาเสียบที่เครื่องเราได้เหมือนกันนะครับเขาก็มีสายสั้นๆขายนะ ตัวนี้ผมเลยมองว่า position เนี่ยเขาน่าจะออกแบบมาเพื่อแบบ แข่งในตลาดกับแบตสำรองที่มีขนาดเล็ก แล้วก็แบบที่แบบเสียบเข้าไปสั้นๆที่ตัวช่องชาร์จเลยมากกว่านะครับไอตัวเนี้ยพอเขาเอาดีไซน์ของตัวที่มันเคยเป็น MagSafe มาทำให้มันเป็นแบตมีสายแทนผมเลยดูว่าดีไซน์มันก็เลยประหลาดประหลาดแล้วก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอเคแหละ ด้วยเจตนาของเขานะครับ ถ้าจะมองให้เป็นข้อบวกสำหรับท่านที่ชอบแล้วกันนะ คือ มันเป็นแบต Orsen นะครับที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับแบต Orsen รุ่นราคาแพง แต่ตัวนี้ราคาจำหน่ายมันจะไม่สูงมากครับคือราคาจำหน่ายน่าจะอยู่ประมาณ 400 กว่าบาทเลยประมาณนี้นะ 400 บาทเลยแถวๆนี้ ซึ่งเมื่อเทียบกับแบรนด์ Orsen ราคา 400 บาทเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ 400 กว่าบาทนี่แหละนะครับน่าจะเป็นข้อดีข้อเดียวที่เห็นนะครับ นอกนั้นก็ความจุไม่เยอะนะครับ เป็นแบตสำรองแบบยามฉุกเฉินเท่านั้นเองคืออารมณ์ประมาณว่าไม่อยากจะซื้อแพงเพราะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าพกเผื่อไว้บางทีนานๆจะแบตหมดทีนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้ออย่างนี้ติดกระเป๋าไว้ได้ราคาไม่สูงมากนะฮะแล้วก็ความจุไม่เยอะนะครับ ใช้แค่ต่อชีวิตช่วงสั้นๆ แล้วก็ไปหาที่ชาร์จซะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ ความจุอ่ะมันเท่ากับแบตสำรอง Orsen รุ่นที่มันเป็น MagSafe แหละนะครับ 4,200 มิลลิแอมป์นะชื่อรุ่นอะไรผมจำไม่ได้ก้อนเท่านี้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ แล้วก็สนใจเนี่ยก็สามารถซื้อหามาติดกระเป๋ากันไว้ได้นะครับ โดยรวมมันไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่ามันมีรุ่นของ Orsen เองที่ดีกว่า แล้วก็แพงกว่าให้เลือกซื้อเท่านั้นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Orsen E51 นะครับ ก็เช่นเคยนะฮะถ้าสนใจสินค้าติดต่อที่ร้านได้เลยหรือช่องทางจำหน่ายต่างๆของเรานะในส่วน ช่องทางออนไลน์นะครับผมก็จะมี Shopee นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ ทางร้านเรามีไลฟ์เกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เกือบทั้งวันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โค้ดสูงสุดที่แจกเนี่ยสูงสุดถึง 200 บาทเลยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับลดเลย 200 นะครับ ขอให้มูลค่ามากกว่า 400 บาทก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ตามที่แจ้งได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ